สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เพชรฟรีใน patch สามจุดแปด สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม อันดับแรกก็จะพูดถึงเกณฑ์ในการคำนวณก่อนนะครับ ซึ่งเกณฑ์ในการคำนวณครั้งนี้นะครับ จะคำนวณตลอดระยะเวลา patch สามจุดแปด ทั้งหมดเลยนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม แล้วก็สิ้นสุดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับผม โดยข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจาก Official Genshin นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณ Primogems ที่คุณจะได้เห็นต่อไปเนี่ยเป็นปริมาณ Primogems ขั้นต่ำที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่ Primogems แหล่งแรกกันเลยครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับผมกับกิจกรรมหลักของ Patch สามจุดแปด นี้นะครับ Secret Summer Paradise นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จะมีแขกรับเชิญนะครับ เป็นน้องคลีแล้วก็คุณยูล่าด้วยนะครับที่หายไปนานเลย มีซังโกโนมิยะโคคุมิแล้วก็มีโคเล่นะครับ ก็สำหรับของรางวัลเนาะก็จะมีตัว Cloud of Insight นะครับหรือว่ามงกุฎนะครับผม แล้วก็จะมี Primogems แล้วก็รวมถึงตัวละครเลล่าแล้วก็ skin เคยะอีกด้วยนะครับผม เนื่องจากเป็นกิจกรรมหลักครับ จึงประเมิน Primogems อยู่ที่ หนึ่งพัน Primogems นะครับ ถัดไปนะครับ กิจกรรม Share Site ก็จะเป็นกิจกรรมย่อยนะครับ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมี Primogems แล้วก็มี Materials นะครับสำหรับอัปเกรดอาวุธเนาะก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับลำดับถัดไปครับ กิจกรรม Adventurers Trials Advance ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันนะครับ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีตัว Primogems นะครับ Mora แล้วก็หินอัปเกรดอาวุธ แล้วก็สมุดอัพตัวละครด้วยนะครับ ก็จะประเมินปริมาณ Primogems ทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับ ถัดไปครับกิจกรรม Perilous Expedition นะครับ ก็เป็นกิจกรรมสำรวจหาสมบัตินั่นเองนะครับผม โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีตัว Primogems นะครับ แล้วก็มีตัว Materials นะครับสำหรับอัปเกรดอาวุธ แล้วก็มีตัว เอ เอส พี ตัวละครด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นกิจกรรมย่อยก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems นะครับ จากกิจกรรมทั้งหมดนะครับก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ บวกกับ สี่ร้อยยี่สิบ คูณ สาม กิจกรรมย่อยนะครับ เท่ากับ สองพันสองร้อยหกสิบ Primogems นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Character Test Run หรือว่าทดสอบตัวละครนั่นเองนะครับผมในรอบนี้ก็จะมีคุณยูล่าครับ น้องคลี แล้วก็มีซังโกโนมิยะคุคุมิ แล้วก็วันเดอร์เลอร์นะครับผมทั้งหมด สี่ ตัวละครนะครับ ยี่สิบคูณสี่ เท่ากับ แปดสิบ Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรม Hangout นะครับผมกับเคยะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะได้ทั้งสิ้น เก้าสิบ Primogems นะครับผมรวมกับ Achievement ด้วยนะครับระหว่างกิจกรรมนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Daily Login หรือว่าการเช็คอินรายวันที่เว็บ HoYoLab นั่นเองเนาะ ในส่วนของเว็บไซต์เช็คอินเนี่ยผมก็ได้แปะไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะสามารถล็อกอินได้ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะครับจะประกอบไปด้วยวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบแปด ของเดือนกรกฎาคม แล้วก็วันที่ สี่ แล้วก็ สิบเอ็ด ของเดือนสิงหาคมครับ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบคูณสี่ เท่ากับ แปดสิบ Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็นอัปเดตนะครับ patch ใหม่โน สามจุดแปด เมื่อเมื่อตัวเกมเปิดนะครับ เราล็อกอินเข้ามาเนี่ย เราก็จะได้รับเลย หกร้อย Primogems นะครับผม แล้วก็ช่วงที่มี live stream เนาะของเวอร์ชันใหม่ สี่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็จะมีการแจกตัว Primogems อีก สามร้อย Primogems ด้วยเนาะโดยโดยการนำโค้ดไปกรอกหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับโค้ดเนี่ยก็จะมีเวลาจำกัดนะครับผมก็ถ้าได้มาแล้วก็อย่าลืมรีบกรอกนะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็น Daily Commissions นะครับหรือว่า Quest รายวันนั่นเองเนาะในส่วนตรงนี้เราก็จะได้ทั้งสิ้นวันละ หกสิบ Primogems นะครับระยะเวลา patch เนี่ยอยู่ทั้งสิ้น สี่สิบสอง วันนะครับ หกสิบคูณสี่สิบสอง เท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็น Abyss นะครับผม ในส่วนของ Abyss นะ ใครที่ไม่ได้ลง Abyss เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมทำตารางคำนวณแยกเอาไว้ให้ด้านหลังแล้วนะครับสำหรับ Abyss นะครับจะมีการ reset ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม แล้วก็ หนึ่ง สิงหาคมนะครับผมก็จะ reset ตั้งแต่ชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง นะครับได้ชั้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ Primogems นะครับรวมทั้งสิ้น หกร้อย Primogems นะครับ reset สองครั้ง หกร้อยคูณสอง เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย Primogems ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของร้านค้า Paimon Bargain นะครับ หรือว่าร้านค้าของ Paimon นั่นเองเนาะ ก็จะสามารถแลกเจ้าตัว Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูประจำเดือนได้ ก็จะสามารถแลกในส่วนของประจำเดือนสิงหาคมนะครับผม ก็จะได้ทั้งสิ้น ห้า เม็ดด้วยกันนะครับสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับผมจะได้ทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ Primogems กับอีกห้า Intertwined Fate ด้วยกันนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมแล้วครับผมก็จะเริ่มจากพรรายวันนะครับสำหรับพรรายวันนะครับตลอดระยะเวลา patch สี่สิบสอง วันนะครับผมจะได้วันละ เก้าสิบ Primogems นะครับ เก้าสิบคูณสี่สิบสอง เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ Primogems นะครับถัดไปก็จะเป็น Battle Pass นะครับผมสำหรับใครที่เติม Battle Pass เนี่ยก็จะได้รับเพิ่มนะครับอีก หกร้อยแปดสิบ Primogems แล้วก็ตัวเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwined Fate อีก สี่ เม็ดด้วยกันครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Analysis หรือว่าการวิเคราะห์กันแล้วเนาะ จะเห็นได้ว่านะครับผู้เล่นที่เติมทั้งพรรายวันแล้วก็ Battle Pass เนี่ยจะได้จำนวน Primogems นะครับสูงกว่าสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนาะ ถัดไปก็จะเป็นการวิเคราะห์แหล่งที่มาของ Primogems นะครับ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็จะมาจากพรรายวันถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว Daily Commission อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ Event สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับรอบนี้ Abyss อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ตามมาด้วยอัปเดต patch ใหม่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Live สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือก็จะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับจ้า ถัดไปก็จะเป็นสรุปสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมจะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนละกัน Type นะครับ หรือว่าผู้เล่นสายต่างๆนะครับผม F ทู P คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บี พี คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือเติมพรรายวันอย่างเดียว และ Moon บวก บี พี เนี่ยคือเติมทั้ง Battle Pass แล้วก็พรรายวันเลย จะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ Primogems นะครับ ถ้าไม่ลง Abyss เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ Primogems นะครับ แต่ว่าถ้าทำทุกอย่างเลยเติมพรรายวันด้วย Battle Pass ด้วยลง Abyss ด้วยรับไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ Primogems กันแบบจุกๆไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้ลำดับถัดไปนะครับผมจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัว Primogems ทั้งหมดนะครับให้อยู่ในรูปของ Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนั่นเองนะครับผม โดยสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น สี่สิบเก้า เม็ดครับ แต่ทำให้ลง Abyss เนี่ยได้ สี่สิบสอง เม็ด ถ้าเติมทั้งพรรายวันแล้วก็เติม Battle Pass ด้วยเนี่ยจะได้ทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด เม็ดกันไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้สำหรับใครที่มีแผนที่จะกดกาชานะครับก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับได้ตัวละครที่รักแล้วก็ได้ตัวละครที่หวังมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจกันเร็วๆแบบไม่หลุด rate เลยนะครับสิบ roll ทองออกกันรัวๆไปเลยครับ สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า